สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผม Ferostear Channel ครับจูเบจูเบเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลงดันซับเวย์กันโซโล่ว่าเราใช้เวลากี่นาทีนะครับ โดยเซตของผมนะครับที่ผมใช้มันจะมีเป็นฉลาม 3 ส่วนนะครับ เพื่อเอา critical บวก 5 นะครับ แล้วก็มีถุงมือทูน่าเพื่อเอา damage critical นะครับ แล้วก็ มีล็อกเกอร์ 3 ชิ้น เอ้ย มีล็อกเกอร์ 4 ชิ้นครับ แล้วก็ หัวนี่ผมเปลี่ยนแป๊บหนึ่งมันเป็นหัวป้องกันผมลืม เป็นล็อกเกอร์ทั้งหมด 5 ชิ้นนะครับ แล้วก็มีกระรอกบวก Special Attack อีก 1 ชิ้น โดยมี critical อยู่ที่ 74%แล้วก็ เอ้ย critical damage อยู่ที่ 74%แล้วก็ critical อยู่ที่ 26.8%นะ ก็คือมีโอกาสคีประมาณ 3 ถึง 4 ครั้งจะมีโอกาสคี1ทีนะครับ ในอัตราเฉลี่ยนะ ก็ E ตอนนี้ E บวก7นะครับ E บวก7นะ ซึ่ง หลังจากที่เรา วันที่ 16 ก็คือพรุ่งนี้นะครับ อาจจะได้เห็น E บวก8กัน เพราะว่าเติม 1510 ไว้ เตรียมใบกันแตกไว้ ไป เดี๋ยวเรามาลงกันเลยว่าเราใช้ mana ไปกี่ขวดด้วย ตอนนี้มี 220 กับ 88 ขวด mana ใหญ่ เริ่มกันเลย มี mana ทั้งหมด 5,600 นะครับ ตูม ไปต่อ ไปต่อ กด E รัวๆ แบบพอหลอดมานาเยอะๆ มันก็สบายหน่อยนะครับ เราสามารถแบบ โอ้ขวดมานาอยู่ตรงโน้นข้างบน เก็บทันไหม ไม่ทัน อ้าว ผมพลาดทุกคน อ๋อ ต้อง E 2 รอบเลย ไม่งั้นรอบเดียวก็พอ อันนี้กดพลาดเอง ไม่ใช่ความผิดใครเลย ความผิดตัวเองล้วนๆ เดี๋ยว ตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องเดินมาตรงนี้ก่อน เฮ้ย บึ้ม ทีเดียว ไม่ทีเดียวไง อยากจะ E ทีเดียวก็เลยช้านิดหนึ่ง ไม่เป็นไร ตรงนี้เดี๋ยวเราต้องวิ่ง กด E บูม อ้าว มานาไม่เด้ง โอ้ ผมเซ็งเลย มานาไม่เด้ง เดี๋ยวผมเก็บของก่อน มีใบบวกด้วย คุ้มแล้ว รอบนี้ผมได้ค่ามานาแล้ว โอเค มาเราอาจจะไม่ได้ E ตลอดเพราะว่ามันเหลือตัวเดียวตัวเดียวเราก็ไม่ E เนาะ ตีมันบ้าง ตัวนี้เราก็ E ไปเลยจ้า ปุ้ม เดี๋ยวเรามาดูกันตอนบอสซับเวย์ว่าเรา E ทีเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้แบบเรายัง E ทีเดียวตายนะครับ เดี๋ยว รอมันมาก่อน ฮึบปุ้มทีเดียวหายหมดเฮ้ยตัวนี้ไม่ตายเฉยเลยรอบนี้ งง ปกติก็ตายตลอดเมื่อกี้ไม่ตายเฉย เติมมานามันหน่วงแฮะ อุ้ย ใบบวก2ใบ อ่ะเดี๋ยวก่อนเก็บใบบวกก่อนสำคัญของสำคัญ ผมเพิ่งเคยลงโซโล่ซับเวย์นะครับก็เลยครั้งแรกเลยก็เลยอาจจะยังกด E ไม่ถูกจังหวะ มีแต่แบบ เรียกว่าไงอ่ะ ให้คนอื่นพาลงนะครับไม่ได้ลงเองก็เลย กะจังหวะ E ยังไม่แม่นว่าต้องตำแหน่งไหน โอ้โหตอนแรกผมว่า ผมมัวแต่ดูของ drop ผมเลย ยังไม่ได้กดไอ้นี่อะไรนะ combo ต่อ อะไรไปแล้ว2 นาทีแล้ว2 นาทีแล้ว มานาหายไปแล้ว7 ขวดมาตรงบอสซับนี่แหละเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรา E แรงเท่าไหร่ ฮึบฟลุ่ม 22,000 20,000เกือบ 23,000นะ ฟลุ่ม 23,000ขอ E ลูกน้องทิ้งไว้ก่อน มันเกะกะเรา โอ้ แย่แย่แย่23,000ไม่ชี้เลยฮะ 23,000ไม่ชี้เลย อะไรเนี่ย ฉันใส่ชี้มาเพื่อการให้เธอชี้นะ ตายห่า ไม่ชี้จริงๆด้วย ดวงมันอะไรจะขนาดนี้ ไม่ชี้เลย <laughs> โคตรเอาเรื่องตอนเล่นคนเดียว เอ้ย ตอนพาคนอื่นลงชี้บ่อยๆ ไม่ใช่ ตอนไอ้นี่ดิ ตอนลงกับคนอื่นชี้บ่อยมากเลย มาใช้เวลาไปหมด 3 นาที 20 วินะครับ อาจจะช้าหรือเร็วกว่านี้ได้ บวกลบ 30 เอ้ย อาจจะช้ากว่านี้ บวกลบ 30 วิ ไม่ใช่บวกลบดิต้องบวก 30 วิเนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูโจ๊กกัน อ๋อ เราใช้มานาไปกี่ขวดแล้วนะ อย่าบอกว่าหลุดช้ามาก ใช้มานาไป 10 ขวดนะ มานาขวดเล็กใช้ไป 8 ขวด แต่ถ้าเราใส่ล็อกเกอร์ล้วนๆ มันจะแรงกว่านี้นะ ตอนผมใส่ล็อกเกอร์ล้วนๆ นี่คือแบบ E เข้าที 28,000 ก็คือเพิ่มมาเกือบ 5,000 ตูม เฮ้ย เรียบร้อย ยิงกระเดว ผมกดใช้มานาทำไม เกือบได้ระดับ A เลยนะเนี่ย เสียดายอ่ะ กด E รัวๆไปแล้วเมื่อกี้แต่ว่าจังหวะมัน คือไม่รอด เสียดายเสียดาย ตูมตายไปเลย ไม่ได้ดู damage เลยอะว่า damage เท่าไหร่ ลืมดู damage เลย เดี๋ยวต้องดูในคลิปนั่นแหละว่า damage เท่าไหร่ เพราะว่ากำลังแบบง่วนกับการตีโจ๊กมาก ใช้เวลาลงโจ๊กคนเดียว1 นาทีนะครับ ซึ่งอาจจะเร็วหรือไวกว่านี้ได้อยู่สัก 20 วิ พอเมื่อกี้ E พลาดนะครับ E ไม่พลาดหรอกแต่ว่าเสียจังหวะโดนจับหลายที โอเค ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปลงโซโล่ดัน ซับเวย์คนเดียวนะครับ ว่า E แค่บวก7ใช้เวลาเท่าไหร่ ก็ซับเวย์อยู่ที่ 3 นาทีครึ่ง โจ๊กอยู่ที่ 1 นาทีก็ราวๆเกือบๆ 5 นาทีนะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ จุเบจุเบ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อาจจะเป็นคลิปลงโรดนะ